คือบ่ฟ้อนหมอลำให้เบิ่งแหน่น้อสิให้สามโตเป๊ะๆเลย
แม่ตะเคียน
5หรือเปล่าคะ เลข3ตัว6
เบิ่งแล้วก็ไปดูแล้วก็ไปมันจะเรียน มักต่างๆบ่มัก
ที่มีรอยเหมือน
แล้ว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ แม่ตะเคียนออนอุมานะครับเขาบอกว่าที่นี่ให้โชคแม่นแล้วก็ให้เลขแม่นนะครับสำหรับแม่ตะเคียนออนอุมานี้นะครับ เป็นแม่ตะเคียน เขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้เยอะนะครับ FC เดี๋ยววันนี้จะมีแม่ล่างนะครับ มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนออนอุมานะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่อง Khon Surin TV ด้วยนะครับ เดี๋ยวผม พา FC มาดูรอบๆนะครับ นี่ มีหุ่น
แม่ลานะครับป้าทิพย์
มีหุ่นแม่ตะเคียน
นะครับขอ กับเจ้าแม่ตะเคียน
มีคนเอา
มาเนาะ
ผ้าสบายนะครับ มาให้เยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้เรามีแม่ร่างชื่อดัง นะครับ มาขอโชคที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับไป เข้าไปด้านในกันไปกันเลย
แม่ครูทิพย์มื้อนี้มาขอโชค ขอลาภจาก แม่ตะเคียน
ออนมา
ออนอุมา โอ้อย่าเฝ้ามาเด้อ อย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามา
บอกมันก่อน
เออบ่ทันแล้วบ่ทันแล้วอย่าเฝ้ามา
อุ้ย
บ่ทันแล้ว
ยกเลย รถแลนเองอ่ะ
อย่าเฝ้ามาเด้ออย่าเฝ้ามาเด้อเดี๋ยวเอาอีหยังให้ซะก่อนแม่นี่มาขอโชคขอลาภบ่ได้มาคมมาง่าเด้อมาชมบารมี อ้าว มาชมบารมีอ่ะ
สาธุอ่ะ
อ้าวบัดนี้น้ำเปล่าน้ำแดงก็ได้มาให้เอานมก็ได้มาให้บัดนี้
โอ้เพิ่นคือผากินครับแท้
ป้าโธ่คือเป่าแท้เนาะบัดนี้เนาะ คือเป่าแห้งแท้เนาะ
มาแม่
สาธุสาธุสาธุ เอ้อ มื้อนี้ลูกหลานได้มาขอแนวทางเด้อ มาขอโชค ขอโชค ขอลาภแนวทางรัฐบาลไทย ขออนุญาต ขออนุญาต ภูมิเจ้าที่สถานแม่ธรณีเปิดโชคเปิดลาภ มาขอเบิ่งบารมี แม่ตะเคียน ออนอุมา มื้อนี้ เขามาขอ ชมบารมีบ่ได้มาข่มเด้อบ่ได้มา ร้ายบ่ได้มาหยังดอก มาดี มาดีสุคน แม่ร่าง ครู ทิพย์ก็มาดีมาขอ บารมี ชื่อเสียงได้ยิน ว่าให้แม่นๆ ให้แม่นคัก ก็เลยอยากมา หมู่ ลูกหลานก็รอคอยอยู่ทั่ว ทุก ทั่วสารทิศ ก็มีตัวแทนมาพวกสื่อเพิ่นมา เพิ่น <coughs> ขอแนวทาง ขอให้เด็ดๆเด้อ แม่นๆ ขอให้แม่นๆตรงๆ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภอย่าให้เพิ่นผิดหวัง เอาแม่นๆเลย จะได้โด่งดังตัวสิได้โด่งดัง โด่งดังไปทั่วโลกเลย สิโด่งดังไปทั่วโลกเลยอย่าให้ผิดหวังเด้ออย่าให้ FC เพิ่นผิดหวัง อย่าฟ้าวมาเด้ออย่าฟ้าวมาอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
มาโลด
ได้ของมา ถวายโอ้สุอย่าง
ของมาสุอย่างเลย
น้ำแดงน้ำเปล่า
ครับ
นมมื้อนี้ รับซะเด้อรับเอารับเอา รับเอารับเอารับเอา ลงมาให้ได้โชคเต็มๆเด้อ มื้อนี้มาให้เต็มๆเลยตรงๆเลย มาให้ตรงๆอย่าให้ผิดหวัง สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม โอ้ย โอ้ มาหยังน้อมาหยังน้อลูกหลานเอ้ยมาหยังน้อ
ระวังแต่เหลี่ยมเสานี่นั่น
โอ้ยว่าสิมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่นี่แหละ
โอ้
เป็นจังไดคือฮ้องคักแต่เจ้าแม่
โอ้อยากได้โชคได้ลาภ
แม่น
โอ้อยากได้โชคได้ลาภ โอ้มาจากได้แต่โชคแต่ลาภแท้น้อ
โอ้ยก็หาแนวเดียวนี่แหละเจ้าแม่
โอ้ อยากได้แนวเดียว
แม่น
โอ้ย
เป็นความหวังของหลายคนหลายคนนะ
โอ้อยากได้โชคได้ลาภติลูก
เอาไปปลดหนี้ปลดสินแน่นะเจ้าแม่
โอ้ ปลดหนี้ปลดสิน
ครับ
ครับ
โอ้ยผู้ใดมาก็อยากได้แต่ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
แม่น
ครับ
โอ้ โอ้ โอ้ยอยากได้โชคได้ลาภ
มีเด็ดๆให้แน่บ่น้อ
โอ้ย มีเด็ดเด็ด เดี๋ยวจังเอาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจังเอาโอ้ย
เป็นยังไง
คือบ่มาฟ้อนมาลำให้เบิ่งแน่เนาะคืออยากฟ้อนอยากลำแท้เนาะ คืออยากฟ้อนอยากลำแท้เนาะคือบ่ฟ้อนบ่ลำให้เบิ่งแน่ หือ
โอ้ยบ่ได้เตรียม
เออ
เครื่องเตรียมหยังมาสมเจ้าแม่เอ้ย
คืออยากฟ้อนอยากลำแท้น้ออยากฟ้อนอยากลำแท้น้อคือบ่หาผู้มาฟ้อนมาลำให้เบิ่งแน่น้
โอ้ยให้เลขมันเข้าก่อนเจ้าแม่
อ โอ้ยน้อ
ให้เลขเข้าก่อนจังค่อยผ่อนเลยลำ
มาเด้อมื้อนี้
คืออยากม่วนแท้น้ออยากฟ้อนอยากลำแท้น้อ น้อคือบ่ฟ้อนมาลำให้เบิ่งแน่น้อ
เอากับดอกก่อน
คืออยากฟ้อนอยากลำแท้น้อ
กับดอก
คือบ่ฟ้อนมาลำให้เบิ่งแน่น้ออยากฟ้อนอยากลำแท้น้อ
โอ้ยอยากฟ้อน
โอ้ยอยากฟ้อนอยากลำแท้น้อ คือบ่ฟ้อนมาลำให้เบิ่งแน่น้อ
โอ้ยเดี๋ยวเลขออกก่อนถือเดี๋ยวสิไปจ้างมาให้ฟ้อนให้ลำ
โอ้ยอยากฟ้อนอยากลำแท้น้อ
ขอสามโต้ก่อนเอากล้องยาวมาให้เบิ่ง
โอ้ยอยากม่วนแท้น้ออยากฟ้อนอยากลำแท้น้อ คือบ่ฟ้อนมาลำให้เบิ่งแน่น้อสิให้สามโตเป๊ะๆเลย
ได้ครับ
น้อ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  โอ้ยน้อ
เอาเลขก่อนครับ
พระอาจารย์บอกว่าให้ เลขก่อน ถ้าเลขเข้าสามตัวเดี๋ยวเพิ่นสิจัดการให้
โอ้ ยน้อ คือบ่มาฟ้อนมาลำให้แน่น้อ น้อน้อน้อ โอ้ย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 
ของเขามีอยู่
บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังเอาจังซี่
โอ้ยเนาะ คือบ่ฟ้อนมาลำให้เบิ่งแน่น้อ
เอากับดอกเอากับดอก
น้อ
ขอก่อนขอก่อนเดี๋ยวสิจัดให้ เดี๋ยวถึง
วันนี้ขอไปก่อน
ขอไว้ก่อน
โอ้ยอยากฟ้อนอยากลำอยากเบิ่งอยากฟ้อนอยากลำ
ขอสาม
เจ้าของหรือว่าอยากเบิ่งเขา
อยากเบิ่งนำอยากฟ้อนนำ
โอ้ยมันบ่มีเงินจ้างเขามานี่เลี้ยเจ้าแม่เอ้ย
ขอสามตัวก่อน
อยากเบิ่งนำ
ถ้าได้สามตัวนี่สิจ้างมาให้ฟ้อน ให้เบิ่งพร้อมหมดละ
โอ้ยอยากม่วนเด้
ครับ
อยากม่วนเด้อยากม่วนเด้ สิให้คักๆเลยสิให้คักๆเลย
ขอสามตัวตรงเด้อ
ตึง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 แม่ตึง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 ม่วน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 นั่นแห
อ๋อม่วนๆจังซี่เลยบ่
ม่วนม่วนนั่นแหม่ตึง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 ม่วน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 แหม่ โอ้ อยากม่วนอยากม่วนอยากม่วน อยากม่วนอยากม่วนอยากม่วน ตึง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  ตึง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 อยากม่วนอยากม่วนอยากม่วนตึงตึงตึง
เอา
สุดหรือยังเปิดสุดยัง
อยากม่วนบ่
อยากม่วนอยากม่วนอยากม่วน
ม่วนบ่ซำนี่ม่วนบ่ อ่ะซำนี้เลขบ่ทันใดก็เอา
เอาซ้ำนี่ก่อน
หลังเลขออกครับมัน
หลังเลขออกก่อนจังจัดให้
เอาสดๆเลย
ดูดีๆเด้อ สิขึ้นนำมือบ่น้อนี่เนาะ
15 บ่
โอ้ย มันบ่ชัดเจนดอกเจ้าแม่ เว้ามาโลดนะ ถ้าสิให้อีหลีอะ
ร่วมกันบ่ โอ้ ร่วมกัน
ร่วมกันเป็นหกนะ
หก หก
หก
ร่วมกันต้องเป็น
หกอีหยังล่ะ
เออ ร่วมกัน
บ่ได้ฟ้อนมาโดนละบ่นี่
67
67 ได้สองตัวนี่บ่เจ้าแม่
สามตัวเด้อ สามตัว
แปดเป็นเก้า
เอาเป็นโตเลยนะ เจ้าแม่ แม่อรอุมา
เอาหก อ่ะ
เอาหก
เอาใหม่หก
เอาใหม่หก อ่ะ
หก ร่วมกันต้องเป็นหก เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด 6 7
โอ้ ไปบอกอีกที
อิหยัง
เก้า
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 เก้า 679 79 679
หก
ให้เจ้าแม่เขียนให้แหม
หก หก หก
เพชรเอากระดาษให้เจ้าแม่
บ่ปากแล้วเจ้าแม่ บ่ปากแล้ว แม่
อรอุมา เนาะ จะบ่บอกว่าจานำแน่นี่
เจ็ด
เจ็ด อันนี้แค่เฮาเบิ่งตามสายตาแหม อยากเห็นเจ้าแม่เว้า
พี่น้อง 67
เลขให้นะครับ เขียนให้นะครับผม
เอา บ่ยอม บ่ยอมเขียน
เขียนให้แน่ครับ
เขียนให้เบิ่งแน่เจ้าแม่
เออ เออ อ่ะ เอาชัดๆเลยเด้อ เออ ชัดๆเลย เอาเขียนอะหยังอ่ะ 6 7 บ่ เก้า
เก้า
679 สองตัวบ่ให้บ่
สองตัวบ่ให้บ่ครับเจ้าแม่
โอ้
โอ้ย ฟ้อนเสยเลย
เลขให้แล้วฟ้อนเสย
679 ใส่ลายมือเพิ่นบ่นี่ ลายมือเจ้าแม่บ่นี่ โอ้ 679
679 เด้อครับท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกนะครับที่แม่ร่างครูทิพย์นะครับ ได้เดินทางมาขอกับตะเคียน
แม่อรอุ
มา
ครับผม
เขียนให้เลยนะครับ 679 นะครับ ก็เป็น
ชัดๆ จะบะเชงเลย
จะบะเชงเลยว่าซั่น เบิ่งให้เพิ่นแน่
ซูมบ่
ซุ่ม
79ชัดดีครับพี่น้อง679เป็นลายมือเจ้าแม่ตะเคียน ก็เจ้าแม่เนี่ยก่อน
ตะเคียนออนอุมานะครับ
เจ้าแม่ออนโอมาเพิ่งเขียนให้ครับพี่น้องเนาะ
สองโต้เพิ่นบ่ให้มั้งเพิ่นสิให้ตัดเอาที่หันบ่หรือจังใด
สงสัย
679 679ชัดเจนขอบคุณมากครับ
หมู่เฮาว่าสิเอาแต่สามโต้จังสิได้กองจังสิได้ชุดใหญ่เพิ่นก็เลยให้แต่สามโต้เลย
เก้าด้วยพี่น้องนะ
บ่ท่านได้อิ่มเด้อเจ้าแม่ เอาศูนย์แล้วศูนย์หยังเนาะหัน
กำมือ
เอาหยังสองโต้เอา
นี่เนาะ มาหายแล้วเด้อศูนย์นี่
คือมาให้แต่สองโต้นี่
ศูนย์ หายคือศูนย์เนาะ
ศูนย์แล้ว
โต้
ศูนย์หยังเนาะเจ้าแม่เอ้ย
ศูนย์
คือศูนย์ศูนย์บอก
คือศูนย์คักศูนย์แน่แท้
05บอก
05
ศูนย์หยังอ่ะ05เท่านั้นแล้วจังซี่ ศูนย์หยัง
05บ่ เอาเขียนให้เบิ่งแหน่เบิ่ง
เอาปากกาอีกเพชรปากกาอีก
เพชร ปากกาให้อีกนะ
ศูนย์ 05
อันนั้น5
505
ห้าเอาห้า
แม่น05บ่เขียนให้เบิ่งแหน่เจ้าแม่
ยกมือ05
เขียนเบิ่งแน่นะ โอ้ยแบตก็สิหมดแล้วล่ะ
ศูนย์
เขียน
5
ห้า
505
ห้า
5005
เขียนให้ได้บ่ปากกาปากกาค่ะปากกาเขียนให้
เขียนแล้ว 05ครับ2 ตัว
ศูนย์
โซ่มาทางพี่ครับ สองตัวเลยแล้วพี่น้อง05
ห้า
679กับ05นะครับ
05
นี่ครับพี่น้องครับ679แล้วก็05
05ชัดเจนครับ679กับ05เอาไปสิไปละเด้อนี่
679สองตัวก็05ครับพี่น้อง
ตรงนี้เคยถูกไหม
ถูกเคยถูก
เคยถูก
เอาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนวทาง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ